สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ประกาศรายชื่อ สามสิบ แข้งช้างศึก ยู สิบเจ็ด เก็บตัวรอบสุดท้ายที่ไทยก่อนลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศรายชื่อ สามสิบ นักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเก็บตัวรอบสุดท้ายที่ประเทศไทยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้าย เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศซาอุดีอาระเบียระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด มีการเก็บตัวมาอย่างต่อเนื่องภายใต้การดูแลของอนุรุตนาคาสายผู้จัดการทีมและจเด็ดมีลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอนโดยในการแข่งขันรายการดังกล่าวทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด อยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับซาอุดีอาระเบีย เจ้าภาพ อุซเบกิสถานและ จีน โดยรายชื่อ สามสิบ นักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีมีดังนี้ ผู้รักษาประตู สุภกรภูลผลสโมสรหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ปิติกรแปลงไทยสงฆ์โรงเรียนอัสสัมชัญ ธนบุรี ภูมิรพีสิริบุญญากุลโรงเรียนคาชิมะกักคุเอน ณัฐกรอัศวพิชยะโชติสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด กองหลัง สุภวิทย์ผสมโรงเรียนอัสสัมชัญ ธนบุรี ภูริณัฐภูลกำลังโรงเรียนอัสสัมชัญ ธนบุรี ชัชวัฒน์สหนันชัยชิดสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด คนพจน์อินทสิงห์สโมสรฟุตบอล พี ที ที อะคาเดมี่ วัฒนยูในรัศมีสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ภูริพันธ์โพทองสโมสรเมืองทอง ยูไนเต็ด ธัญวิสิทธิ์ตามันโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา วีรเทพนิมูลชาติโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครคอนปฐม กองกลาง ดนุพลบุปผาโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี สรกฤตแก้วศรีสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด พานุพงษ์วันอ่อนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยวิไทย พานุพงษ์พบสใหญ่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ชัยวัฒน์เงินมาโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย กิติภพชีพันคุงโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ทัศตาพรพึ่งกุศลโรงเรียนวัดสุทธิวราม กองหน้า พานุวิทย์จยาคมสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ปรเมศละอองดีโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย จอมพลหอมบุญมาโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ณัฐกิจโพสีสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ทิตินัยจงเกษกรสโมสรฟุตบอล พี ที ที อะคาเดมี่ ศิวกรพลสันโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมา พีรดาล่าสวัสดิ์โรงเรียนอัสสัมชัญ ชินพงษ์บุญมากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ภูทเนศสมจิตสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ธีรเทพประถาพลโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ซินวาเม็กเซสไทเลอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สำหรับนักกีฬาที่มีรายชื่อดังกล่าวจะต้องมารายงานตัวที่ไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสอง นาฬิกาและเก็บตัวไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีการอุ่นเครื่องแบบปิด สาม นัดก่อนจะคัดเลือกนักกีฬาจากชุดดังกล่าวให้เหลือ ยี่สิบห้า คนและเดินทางไปเก็บตัวที่เอสไทอาอะคาเดมี่ประเทศกาตาร์ซึ่งซินวาเม็กเซสไทเลอร์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะตามไปสมทบที่แคมป์ดังกล่าวก่อนคัดเลือกอีกครั้งให้เหลือ ยี่สิบสาม คนเพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศ ซาอุดีอาระเบียต่อไป การแข่งขันฟุตบอลรายการนี้จะคัดเอา แปด ชาติเป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศกาตาร์ระหว่าง ห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป โปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ ของทีมชาติไทย อุซเบกิสถานพบไทย สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ณ โอคาส สเตเดียม ไทยพบซาอุดีอาระเบีย เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์นาฬิกาสิบห้านาที คืนวันที่ หก ณ คิงฟาฮัสสปอร์ตซิตี้ สเตเดียม ไทยพบจีน สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์นาฬิกาสิบห้านาที คืนวันที่ เก้า ณ โอคาส สเตเดียม ทุกนัดถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊ก ยูทูบ ช้างศึก